พี่น้อง เขาเห็นก่อนปลาดุก แต่ว่าตัวใหญ่บุใส่เอาถุงได้ไปมันสิอันนี้ ไปจังไหนล่ะ ไหน โอ้ยพี่น้องอีดุกอีดุกอีดุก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 
อ้ายอ้าย
โอ้โห เขาบอกว่าให้ใส่ถุง มันปลาดุกเด้อไผสิเอาตีนลาดเบิ่งตีนเขาเนี่ยเขาบ่ได้ใส่เกิบอีบูดแหม
มาที่
สิไปใส่ สิพาไปใส่
พาพี่น้องไป ยามปลา
ก็ไปทางพูนไกล ลัดธงไปบ่ได้บ่
เห็นวิฮัตเป็นหลาทำไม่เหมือนแล้ว
ค่ะมันเหมือดแล้วติ
ที่เห็นหงเรา
เอออ่ะ พาพี่น้องไปหาแนวอย่างแนวกินแรง
นี่มันเขา
หลังฝนตกพี่น้องฝนตกเด้มันนี่ตกแบบแห้งเลย
เขาก็ยังหน่อยอยู่ อย่างนี้คือมัน
<laughs> มันแห้งมีแต่หญ้าพี่น้อง ฝนทิ้งช่วงนะจ๊ะ ข้าวเราก็จะเป็นแบบนี้ รอฝนตกอยู่จ้าไป ย่างไป ไปย่างน้ำให้ย่างบัดนี้ หาแนวกินแรง ได้บ่บุ มีแนวกินแรงก็ย่างไปหนองจ้ะพี่น้อง
มันมานมันมานพี่น้อง
เพราะว่าผู้บ่าวเพิ่นใส่จันไว้ตลอดนะคะ ก็คือ มีจันสองหลังเขาก็ใส่ไปตลอดจ้ะ ว่าบ่มีแนวกินแรงก็ย่างไปหนอง ปานเพิ่นเดาได้ว่า <laughs> เพิ่นสิถึกหรือเพิ่นบ่ถึก
เรื่องคือ
ฮะ
เรื่องคือ
ไปชมกันเพราะว่า
ต้องมาดู
หลังจากฝนตกมานี่เฮาก็บ่ทันได้มาหนองนะพี่น้อง บ่แม่น้ำท่วมบ่หรอบ่ นี่ปลาบุ ภาวนาว่า
คือ
ให้ถึก แต่สิมีแนวกินแรงแม่นบ่
อืม
ไปสั่น มันหมานเด้อ โอ้ยเขาก็ได้พี่น้องแตอีต้นศาสตร์ค่ะ ทางบ้านพี่น้องคือสิมีน้ำบ่อึดเนาะหน้าหนูเด็กบ่มีน้ำเด้
นี่ไงคือ
นี่เดี๋ยวมันกำลังขึ้น
นี่บ่ดี โอ้ยท่วมหมดแล้ว สั้นพี่น้องเอ้ย
<laughs> ปาด น้ำขึ้นค่ะพี่น้องพุ่น เห็นจันทร์เขาบ่ค่ะอู้นสองหลังค่ะ น้ำท่วมพี่น้องจะสิไปจังไดไปเบิ่งน้ำกันผู้บ่าวยังไปก่อนนะจ๊ะ หาแนวกินแรงยังมาแรงคือเก่าจ้า เสียงเขียดห้องอีกแล้วมาหาเขียดบ่น้องมาแรงเนาะ น้ำคือหลายแท้ บ่ได้มาน้องหลายวัน โอ้หญ้าหมู เอาหัวมาผูกนะเปียง โหดโพ่ หญ้าในหนองพี่น้อง โอ้ยคือเหมือดเธอได้บัน ไปเบิ่ง
น้ำท่วม
น้ำท่วมจันเอ้ยต้นนี้แห้งท่วมคากมึงสิหอดป่ามันผลพี่น้อง มา <laughs> พี่น้อง เขาเห็นก่อน ปลาดุกแต่ว่าตัวใหญ่บุใส่ เอาถุงได้ไปมันเสียเนี่ย ไปจังไหนล่ะ ไหน โอ้ยพี่น้องอีดุกอีดุกอีดุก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 
อ้ายอ้าย
โอ้โห เขาบอกว่าให้ใส่ถุง มันปลาดุกได้ไผสิเอาตีนลาดเบิ่งตีนเขาเนี่ยเขาบ่ได้ใส่เกิบอีบูดแหม โอ้ย มาเป็นตะศูนย์แถบบาทเนี่ยเบิ่งถุงก่อนน่ะ เบิ่งพี่น้องถุงมาทาสิให้เบิ่งเด้อ
ทุ่งขาด
พี่น้อง โอ้ยโว้ย มาสวนให้คนเทได้บาทเนี่ย เกลือมันปลาดุกปักตีนกับพวง โอ้เนาะ
โอ้ยกินบ่
สิเอาไปผัวไปถิ่มกับมื้อนี้เด้อบาทนี่เด้อ เอาขึ้นมา ได้บ่เนาะตัวนี้
กินบ่ได้ มื่น
เกามันมาตั้งไว้ซะก่อนที่เราเจ้าของก็จังคืนนั่น มันก็สิไปน้ำกันทั้งคนทั้งอันจัน <laughs> เอา นักอยู่บ่
นี่บ่
<laughs> มาซองดนแท้
บ่มี
ฮะ
บ่มีบ่ถือ
โอ้ย
โอ้ย
เอา โอ้ยจันกับพี่การ เอามันต้องกองเบิ่งขนาดนั้นบ่ คันมันมีมันก็คือมันมีตัว
บ่ถือมันดันอยู่ก็บ่ถือ
โอ้
โอ้ยไม่ได้กินซ้ำ
มันพอปานนั้น
นี่ก็เรียนหัน
เฮ็ดก็จังไดเทออกบ่ใส่ถุง ตีนหมู่ก็ใส่เกิบอันนี้พี่น้องเบิ่ง เสหนูเล็กเอาตีนลัดหนูเล็กก็ซะสิเอาลัดเนาะปลาดุกแหมปักขึ้นหันก็ จะสิวางใดแล้วให้สามมื้อสิคืนบุ ตัวนี้ผัดบ่ถือ3 บาทนี่ เฮ็ดจังไดล่ะบาทนี้แนวกินแรง
ทอดไข่
<laughs> ทอดไข่
ทอดไข่
โอ้ยเนาะว่าสิได้กินปลาก็บ่แม่นสิได้กินไข่นั่นนะ ว้าพี่น้องเบิ่ง ข่อยว่ามันบ่มันตั้งแต่จะเอาถุงขาดมาพุ่นเด้เฒ่าเบิ่งพี่น้องโอ้ยเนาะ พ่อใหญ่ปอง ข่อยละเมื่อยนำอยู่ดอกแนวกินแลงก็บ่ได้กินบาดนี่ โอ้ยเนาะ